สนับสนุนโดย GVIEW ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply GVIEW NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley ไอ ที สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว OverclockZone ที วี สำหรับเทปพิเศษในวันนี้ก็จะขอนำทุกท่านมายังเมือง Shenzhen สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ ซึ่งทาง OverclockZone ที วี ได้รับเกียรติจากทาง GVIEW ให้มาเยี่ยมชมฐานการผลิตณเมือง Shenzhen แห่งนี้ค่ะ เริ่มที่โรงงานแรกกันเลยนะคะ กับบริษัทที่มีชื่อว่า Solitech Enterprise Corporation ฐานการผลิต Power Supply รายใหญ่ของโลกค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองตงกวานไม่ไกลจากเมือง Shenzhen เท่าไหร่ค่ะ โดยโรงงานแห่งนี้เป็นผู้ผลิต Power Supply แปดสิบ Plus ซึ่งถือเป็นรุ่นท็อปของทาง GVIEW เลยนะคะ ในส่วนของกระบวนการผลิต Power Supply นั้น ทั้งการเชื่อมต่อแผ่น พี ซี บี และแผงวงจรต่างๆ ทาง Solitech ได้ใช้เครื่องจักรที่ควบคุมด้วยระบบ Computer ทำการประกอบแทบทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ พร้อมกับการตรวจสอบด้วยพนักงานในแต่ละขั้นตอนของการผลิต โดยการใช้ภาพถ่ายจากชิ้นงานตรวจสอบกันแบบชิ้นต่อชิ้น เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพค่ะ จากนั้นเรากลับเข้ามาในเมือง Shenzhen กันต่อนะคะ กับโรงงานผลิตเคสของทาง GVIEW แฟนๆ GVIEW ก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าเคสแต่ละตัวของ GVIEW นั้นมีดีไซน์ที่โดดเด่นแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น นั่นก็เป็นเพราะว่ามีการนำเอาโมลหรือแม่แบบมากกว่า สี่สิบ ชิ้นมาขึ้นรูป และยิ่งถ้าเป็นเคสในรุ่น GenTech ของ GVIEW แล้วแล้วก็ต้องใช้มากกว่า หกสิบ ชิ้นเลยล่ะค่ะ ในแต่ละเดือนโรงงานแห่งนี้สามารถผลิตเคสป้อนสู่ตลาดโลกได้เกือบ สองแสน ตัว โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศการเยี่ยมชมโรงงานของ GVIEW ในวันนี้ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยบวกกับการเอาใจใส่ในทุกรายละเอียด สมแล้วล่ะค่ะที่เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี พี ซี Casing และ Power Supply อันดับหนึ่งของเมืองไทย